คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาเติมแรงบันดาลใจดีๆของการทำธุรกิจการทำมาหากินเพื่อทางรอดค่ะซึ่งเหนือกว่าทางรอดคนยุคนี้มองหาทางรวยจะมีโอกาสไหมสักครั้งในชีวิตที่คนเราได้จับเงินหลักแสนหลักล้านแขกรับเชิญ3ท่านในวันนี้ของเรานะคะจะมาส่งต่อแรงบันดาลใจพร้อมกับเล่าเรื่องราวเส้นทางความสำเร็จของพวกเขาค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะคะวันนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแนะนำทีละท่านเลยแล้วกันท่านที่นั่งใกล้ดิฉันที่สุดค่ะนี่คือคุณพี่นิสารัตน์กิจแสวงศักดิ์หรือว่าคุณพี่นิสาค่ะ ถัดไปนะคะยังเป็นน้องนักศึกษาอยู่เลยแต่ว่าออร่านักธุรกิจออร่าของความเป็นเศรษฐีเนี่ยพุ่งพล่านมากนั่นก็คือน้องปุณณภาแก้วเก็บหรือว่าน้องการ์ตูนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีชายหนุ่มหนึ่งเดียวของเราในวันนี้หล่อที่สุดในรายการนะคะคุณวีระเดชพลอยจิรชัยน้องกอล์ฟค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง3ท่านคือคนที่ก้าวเข้ามาสู่โลกของการทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงค่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปทีละท่านเลยเริ่มจากหนึ่งหนุ่มนะคะหนึ่งเดียวของเราในวันนี้น้องกอล์ฟคะเริ่มก้าวเข้ามาทำธุรกิจได้ยังไงคะ
ครับก็ด้วยตัวก๊อฟเองเนี่ยก็เป็นทำรับทำเกี่ยวกับพวกเขียนระบบพวกโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วเราก็เลยมองเห็นว่าด้วยเทรนด์สุขภาพอะครับมันมาแรงในช่วงปีหลังๆมานี้ครับแล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอยู่แล้วเราก็เลยมองเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยได้ตัดสินใจลองเข้ามาเรียนรู้ได้มาศึกษาดูครับ
ค่ะ ค่ะที่บอกจับเงินแสนเงินล้านแสดงว่ายอดขายแต่ละเดือนลูกค้าของแต่ละเดือนต้องเยอะแน่เลยเล่าให้พี่ฟังได้ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับก็ด้วยผลิตภัณฑ์เป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ทุกๆเดือนเนี่ยมันมีการซื้อซ้ำลูกค้าใหม่ก็เข้ามาแล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ยก็กลับมาซื้อซ้ำได้เรื่อยทุกเดือนอย่างเงี้ยครับ
เส้นทางของโปรแกรมเมอร์มาสู่เส้นทางของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
ยากไหมคะทางแบรนด์ดูแลเรายังไงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นค่ะ
ครับเรื่องเครื่องมือทางออนไลน์เราพอมีพื้นฐานอยู่บ้างแต่ว่าที่เราขาดเรื่องทักษะเรื่องการพูดคุยทุกอย่างครับตรงเนี้ยทางแบรนด์ช่วย support ต้องบอกว่าเยอะมากเรียกว่าทางแบรนด์ทางบริษัทนะครับมีสคริปต์การตอบลูกค้าทุกอย่างให้มีเครื่องมือรูปภาพวิดีโอสื่อต่างๆครับค่อนข้างจะครบถ้วนเลยเยอะมาก
ค่ะ ทำมานานแค่ไหนยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เข้าปีเนี้ยเป็นเข้าปีที่3แล้วนะครับก็ตอนจากที่เราไม่เคยแตะเงินแสนเงินล้านเงี้ยครับเราก็เริ่มเข้ามาได้จับเงินจริงๆก็คือที่นี่ครับที่เราเริ่มทำเต็มที่
ค่ะ เดี๋ยวลองฟังอีกมุมมองหนึ่งจากน้องบ้างดีกว่าน้องการ์ตูนนะคะถามน้องดีกว่าค่ะน้องการ์ตูนคะเริ่มทำธุรกิจยังไงคะ
เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งค่ะคุณแม่เป็นคนจ้างเข้ามาเรียนรู้ที่นี่
คุณแม่จ้างเข้ามาเรียนรู้ที่นี่เอ๊ะฟังแล้วยังงงๆอยู่นิดนึงน้องอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะหนูเคยไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่โรงหนังแห่งหนึ่งก็คือมันจะทำช่วงหลังเลิกเรียนนะคะแล้วคุณแม่เห็นว่าเลิกงานดึกก็เลยคุณแม่ได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ก่อนแล้วพอเห็นว่าขายออนไลน์เหมือนกันก็เลยเว้ยลองชวนลูกเข้ามาก็คือจ้างวันละ300 บาทได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงพอก้าวเข้ามาทำ
ค่ะ หลังจากเข้ามาทำเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่นะเพราะมันเป็นขายออนไลน์เพราะหนูมองว่าเป็นสินค้าสายสุขภาพเพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพเพราะว่าอยากผอมอยากหุ่นดีก็เลย ได้ลองสินค้าที่นี่ก็คือสินค้าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
แล้วตอนแรกที่เข้ามาทำเนี่ยค่ะทางแบรนด์เขา support อย่างไรบ้างดูแลเราจากคนที่เรายังไม่ได้เชี่ยวชาญในโลกของการขายของออนไลน์ยังไงคะ
ค่ะทางแบรนด์จะมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นการปิดการขายเลยค่ะมีห้องเรียนทุกห้องให้เราได้เข้าไปเรียนรู้ตามที่เราถนัด
ค่ะสรุปว่าเราทำมานานแค่ไหนแล้วตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ทำมาประมาณเกือบเข้าปีที่2แล้วค่ะรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน
พี่นิสาก้าวเข้ามาสู่โลกธุรกิจได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็เพื่อนชวนค่ะ แล้วเราก็สะดุดคำว่าออนไลน์ก็เลยรีบโดดเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าอยากรู้ว่าออนไลน์เขาทำกันยังไง
แล้วพอเราเข้ามาทำแล้วนะคะมองเห็นโอกาสของสินค้าตรงนี้ที่เราเลือกอย่างไร
โอ้โห มองเห็นโอกาสมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ามาทำเราก็ต้องเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ก่อนว่าดียังไงนะคะ ที่สำคัญเลยคือเราต้องทานด้วยตัวเองก่อน เราก็ทานผลิตภัณฑ์เข้าไป เราก็รู้ว่าโอ้โห มันช่วยร่างกายเรายังไงบ้าง ใช่
แล้วเรื่องของการขายล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องของการขายเราก็เริ่มเรียนค่ะ เขาก็จับมือสอนทำเลยนะคะ จากที่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็น step step มีห้องเรียนที่1ห้องเรียนที่2 3 4 ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะทำเป็นจนกระทั่งถึงปิดการขายค่ะ
ตอนนี้ทำมานานแค่ไหนแล้วคะรายได้ผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงบ้าง
ถ้านับเดือนนี้เลยก็3ปีแล้วค่ะ รายได้สูงสุดก็คือ 600,000 บาทต่อเดือนค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าหมดยุคแล้วค่ะที่จะเอาอายุเป็นตัวตัดสินวิสัยทัศน์ของการทำธุรกิจที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดคนรุ่นใหม่ยุคนี้ผู้บริหาร3ท่านที่จะนั่งคุยกับเราวันนี้นะคะเป็นคนที่สามารถสร้างธุรกิจบนโลกยุคใหม่ให้เติบโตท่ามกลางวิสัยทัศน์ของการคิดแบบบวกเป็นวิสัยทัศน์ของ Sunrise มาแรงอย่างยิ่งเลยค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม้วันนี้ตื่นเต้นมากเลยมานั่งคุยกับทั้ง3ท่านซึ่งเป็นผู้บริหารหนุ่มยุคใหม่ไฟแรงนะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณนพวัฒน์ก่อนแล้วกันค่ะคุณนพวัฒน์คะมองเห็นโอกาสของธุรกิจในสินค้าที่เราทำอยู่ตรงนี้ยังไงคะ
ครับต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีกลุ่มจำนวนประชากรที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยตัวเลขล่าสุดครับผมพบว่ามีตัวเลขประชากรที่มีอายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยสูงถึง 11.6 ล้านคนครับ เราเลยมองเห็นโอกาสทางการตลาด ก็เลยไปวิจัยพัฒนาสินค้ากลุ่มดูแลสุขภาพทางเลือกนะครับก็คือตัว MXProtein เนี่ยมาให้กับ กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัย
วันนี้ธุรกิจของเราเติบโตแค่ไหนคะ
ต้องบอกว่าตลอดช่วง 2 ปีหลังสุดเนี่ยมีอัตราการเติบโตสูงถึง 367% นะครับใน 2 ปีล่าสุดก็ ผลก็มาจาก เทรนด์นะครับเทรนด์ในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับบวกกับสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คนเนี่ยเรียกว่าอยู่บ้านแต่ก็ยัง หาสินค้าที่อยากจะดูแลสุขภาพนะครับเราเองก็มีกลุ่มสินค้าที่รองรับตรงนี้ทำให้เราเนี่ยบวกกับนักขายก็จับมือแล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ
ค่ะฟังคุณนพวัฒน์พูดถึงภาพรวมของธุรกิจแล้วนะคะเดี๋ยวเราฟังคุณนพวิทย์พูดถึงเรื่องของการ train บ้างดีกว่าคุณนพวิทย์คือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดใช่ไหมคะเรื่องของการ train เรื่องของการสร้างนักขายมืออาชีพนี่คือเฉพาะงานของเราเลยใช่ไหมคะทำยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่าการที่คนคนหนึ่งจะเข้ามาสู่ธุรกิจการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับเขาจะต้องมีทักษะของผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่เขาต้องมีทักษะด้านการขายการปิดการขายการคุยกับลูกค้านะครับทักษะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถ training เขาได้และนี่เป็นเหตุผลที่ตัวผมเองนั้นเป็นดูแลเรื่องของการ training แล้วก็การพัฒนาศักยภาพของนักธุรกิจ
ค่ะ
ระบบของเรานี้เนี่ยมีทั้งเครื่องมือนะครับมีทั้งระบบสนับสนุนที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ และในยุคแบบนี้ครับไม่ใช่แค่เพียงแค่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าประสบความสำเร็จแบบเร็วที่สุดด้วยนะครับ
บางคนมีพื้นฐานการขายออนไลน์มาบ้างแต่บางคนไม่มีพื้นฐานมาเลยนะคะไม่รู้จักสินค้าไม่รู้จักการตลาดใดๆทั้งสิ้นก้าวเข้ามาทำได้ไหมคะ
อืม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ผมเจอเยอะมาก บางคนบอกว่าไม่เคยขายของออนไลน์ไม่เคยคุยกับลูกค้า บางคนยังกลัวในการขายอยู่เลยถามว่าทำได้ไหมผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ในธุรกิจนี้มีหนึ่งคนทำได้นั่นแปลว่าคุณก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้ามาแล้วเรียนรู้และที่สำคัญคือทำอย่างต่อเนื่องนะครับเรียนรู้เอาไปใช้จริงแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องอันนี้คือ key หลักของการ training ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์ไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่เนี่ยการเรียนการสอนของเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้ให้คุณสอน
ค่ะ
เราไม่ได้สอนปุ๊บแล้วคุณไปทำเองนะครับ เรามีการ proven ก็คือว่าการพิสูจน์แล้วว่าเช่นยกตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายนะเท่านี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่เราให้คุณไปเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับคุณเป็นที่แค่ copy แล้วก็ paste นะครับไม่ว่าคุณเข้ามาเรียนเสร็จปุ๊บนำข้อมูลที่ได้ไปทำตามแค่นี้ก็สามารถเกิดผลลัพธ์ได้ครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังมุมมองของคุณจิรัตน์ค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะคะอย่างที่เราทราบกันว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วต้องตามให้เท่าทันคุณจิรัตน์มีมุมมองเรื่องของตลาดออนไลน์อย่างไรบ้างทราบว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ก็จับเรื่องของออนไลน์มาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ครับจริงๆแล้วมีประสบการณ์ทางด้านเนี้ยประมาณ15ปีแล้วนะครับเพราะว่าทำมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ก่อนที่เมืองไทยจะเริ่มยิง ad ผ่าน Facebook หรือ Google อย่างนี้ณปัจจุบันนะครับผมก็เป็น Certified ของ Google ด้วย นะครับก็เรานำความรู้ตรงเนี้ยนะครับในที่เราศึกษามาเอาเข้ามาใช้กับธุรกิจทีนี้จะออกแบบแผนการตลาดหรือว่าแผนในเรื่องของการ
ค่ะ
training ยังไงให้ได้ให้ธุรกิจเนี่ย ได้เดินก้าวหน้าขึ้นนะครับ ซึ่งบางครั้งการขายสินค้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นในเรื่องการประยุกต์อย่างเดียวนะครับ มันต้องเป็นคล้ายๆเรียกว่ามีการพิสูจน์นะครับ แล้วก็เป็นสูตรสำเร็จนะครับของการขาย นั่นแปลว่าทุกๆ ส่วนที่เราเอามาใช้เนี่ยในเรื่องการสอนในคลาสเนี่ยนะครับเราผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
โลกออนไลน์ก็อัปเดตอยู่ทุกวันนะคะเราทำงานอย่างไรเพื่อให้ธุรกิจของเราไม่ตกยุคตกสมัยคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเพราะว่าการอัปเดตเนี่ยสำคัญนะครับมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่คนที่ทำออนไลน์จะเจอก็คือว่าจะประสบความสำเร็จแค่ช่วงสั้นๆ เช่นสมมุติว่าเคยขายดีนะครับแล้วก็ยอดขายจะตกภายในระยะเวลา3-6 เดือน นั่นเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดต นะครับไม่ได้อัปเดตคืออะไรไม่ได้อัปเดตได้ทันท่วงทีบางครั้งเนี่ยได้อัปเดตแต่มัน late เกินไปแล้วเพราะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยจะได้ประชุมนะครับกับทาง Search Engine บ่อย นะครับเป็น
ค่ะ
private meeting เลยผมก็จะเอาข้อมูลที่อัปเดตเนี่ยมาปรับใช้ทันทีเลยนะครับนั่นเลยทำให้เรื่องของคลาสสอนของเราเนี่ยมีการปรับตัวอยู่เสมอ
ค่ะ
นะครับเมื่อไหร่ที่มันมีการอัปเดตเราจะเป็นที่แรกๆเลยที่จะเอาความรู้ตรงนี้มามอบให้กับคนขายสินค้าของเรานะครับ
ค่ะเชื่อว่าการนั่งพูดคุยในวันนี้นะคะเป็น 10 นาทีสั้นๆที่มีความหมายอย่างยิ่งเป็น 10 นาทีคุณภาพค่ะคุณผู้ชมคะเพราะเราเหมือนได้ถอดสมองของนักธุรกิจไฟแรงทั้ง 3 คนนะคะมานั่งพูดคุยกันถึงวิสัยทัศน์การเติบโตแบบก้าวกระโดดบนโลกของธุรกิจออนไลน์ที่ถ้าคนคนหนึ่งทำได้คนอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วคุณผู้ชมล่ะคะพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้ามาสู่โลกของการทำธุรกิจแบบนี้กับแนวคิดที่ทั้ง3ท่านได้ฝากไว้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ